สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
คุณอยู่ในช่อง
โห
เหนื่อยวะมึงกูไม่ทำตอนมา react แล้วผลดีกูก็จะขาดใจตายแล้ว
เหมือนเป็นการเช็คปอด
แสดงว่าเรายังไม่ยังไม่เป็นโรคประจำถิ่นโรคนั้นอยู่
ใช่แล้วก็เรายังสามารถที่จะเป็นนักว่ายน้ำที่ดีได้
ได้เพราะเราปอดใหญ่ไม่ใช่
ไม่ใช่แค่ปอดใหญ่แต่ว่าตัวใหญ่
อะไร ตัวใหญ่ วันนี้นะคะ เห็นข้างหลังแล้วนะคะ ถ้าเป็นแฟนคลับจริงต้องรู้ว่าวันนี้เราจะมา react อะไร เพราะฉะนั้น
นี่คือภาพยนตร์เรื่องเป็นชู้กับผีนะคะไม่ใช่หรอคะ
ไม่ใช่ค่ะเออเออว่ะอีดอกเหมือนอยู่นะ
น่ากลัวไหมถ้าเปิดมาแล้วเป็นผีล่ะ
ไม่ค่ะวันนี้เราจะมา react คุณพ่อของเรานะคะ คุณพ่อไซนะคะ เพลง That That นะคะ
That That
โดย
ซึ่งความพิเศษก็คือได้มา produce นะคะ และ featuring กับคุณคนนี้ค่ะ
คุณน้ำตาลนะคะเป็นมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ของเรานะคะ
คุณ คุณน้ำตาลนะคะ
คุณน้ำตาลนะคะไม่ใช่คุณชูก้า
ไม่ใช่ค่ะ คุณชูก้าจาก บี ที เอส นะคะ
ซึ่งเอาจริงๆไซเนี่ย
ระดับโลกทั้งคู่เลยแม่
ก็คือตำนานนะ
โอปปะกันทั่วโลก
มาก่อน มาก่อนการเลยนะ การที่ตีตลาดอินเตอร์เนี่ย
ใช่ ควบ
โอ้ฝรั่ง
ควบไปรอบโลกจะบอกให้นะ
ยีราฟแอฟริกายังเต้นได้นะคะ
โอปปะกันแบบ
แบบมันทั่วโลกจริงๆ เพราะฉะนั้น
ใช่
การ comeback ของคุณพ่อของเขาครั้งนี้ก็คือไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
สาบานว่ายังไม่ได้ดู เอ็ม วี แต่เพลงเนี่ยปล่อยมาประมาณกี่วันแล้วก็ไม่รู้อะแต่ว่าฟังเพลงเนี่ยคือเจอกูหลบใน TikTok ไม่ได้จริงๆ ใน TikTok คือป๊อปมาก
ใช่ ซึ่งเพลงเนี่ยเราฟังแล้ว
ฟังแล้วแต่ เอ็ม วี ยังไม่ได้ดูขอมาดูเพราะเก็บไว้จะมา
อืม
react นั่นแหละค่ะ
หู
ไปค่ะ ไปไหนอะ
ไปไปไป
ไปไปวัยรุ่นพูลวิลล่าไป
ไปไป เขาบอกว่าเป็นแนวคาวบอย
คาวบอยเข้าใจเนาะ แต่คุณพ่อเขากวนกวนอยู่แล้วว่าเพลงเพลิงเขาว่าตั้งแต่สมัย
ใช่
Twenty, twenty-two, Psy coming back.
เอ อ
เลิศ
coming back
Long time no see, huh?
ไม่เจอกันนาน
우리 다시 웃고 울고 지지고 볶고 Let's get loco.
เพลงเป็นเขาอ่ะมันจะมีความยียวนท่าเต้นอย่างเงี้ย
เพลงคือ อืม
그분 오자. Everybody say 뻑적지근해 껄쩍지근해
มึง
ต้องเต้น
거리네 너무 좋아 북적거리네
เยเนี่ย character ชัดมาก
강남 강북 싹 다 보여줘요. Hands in the air. I say yeah. Can you feel it? Can you feel Whoa, yeah. Whoa, whoa. Can you feel it? Can you feel it?
เลิศ
เออเลิศเลิศเลิศป่าป่าป่า
เลิศ
준비하시고 쏘세 요.
อุ้ยยากอ่ะ
That I like that. 기분 좋아, baby. 흔들어 좌우 위 아래로.
ตำนานนี่คือตำนาน
To the floor.
นี่ไงท่านี้ที่คนใน TikTok ชอบเล่น
เออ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 เปลี่ยนชุดมา
นี่ชุด signature นี่ไง
It's like that.
ว้าย
ลูกกระโดดมาจากไหน
ระวัง
หนูกระโดดมาจากไหนลูก
ขาซ้นนะ
เออเจ้าพ่อแบบ feel เจ้าพ่อไปผิดประเทศแล้วมึง
야 내가 많은 사람인지 까먹었지? Like that. 시간이 지나도 변함없이 Like that. I don't care, I don't care that I like that.
เพลงมันกวนตีนดีนะ
เออ
แปลไม่ออกแต่รู้แค่ว่าน่าจะกวนตีนอยู่อืมเพิ่งได้เพิ่งเคยฟังชูก้าแบบนางแรปยาวๆเหมือนกันนะ
ไปค่ะ ที่รู้ว่าเป็นชูก้า
Can you feel it?
เฮ้ย
อืม
Can you feel it? Whoa, yeah.
ก็คือเส้นเรื่องก็คือ
ไปเรื่อยไปเปื่อยเหมือนกันนะ
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
Feel it? Can you feel it? Oh yeah. 준비하시고
เป็นไบโพล่าเหมือนกันนะ
อืมเดี๋ยวเออเออดาวดาวดาวเออเออเอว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 ไปเออเออนางน่ารักนะไอ้ตาตะมูตะมีเนี่ย
เอ๊ะ เอ้ยพลิกเอวเอวเอวเอ้ย ทุกคนทำไมเต้นพร้อมมากแต่มันเป็น signature ของการเต้นพร้อมแบบพร้อมพร้อมจนมันพร้อมเกินไปอะมึง
ดูดิ
เหมือนเงาเลย
ไม่รู้ขำอะไรแต่รู้ว่าเขาต้องข
เออมันสนุกมันมันเป็นแบบเอิร์กอาร์กอะชูก้าเขาก็ไม่แผ่วนะ
ำ <laughs> เขาก็ไปได้อยู่นะมึงเขาก็ไม่รักษาภาพเหมือนกันนะดูดิ
เออ แฟนคลับช่วยบอกหน่อยว่าจริงๆ character เขาเป็น character นี้หรือเปล่าเขาเป็นเล่นๆมา
ไม่แต่ว่าท่าตลกนะแต่หน้าไม่หลุดนะหน้าฉันหล่ออยู่ตลอดเวลานะ
ก็คนมันหล่ออะเธอ
แดดแดด
เดี๋ยวเธอทำท่าโจทย์หน่อยสิ
น่ารักนี่คือ signature ของพ่อจะพูดยังไงดีเพลงพ่อ
ก็คือพ่อพ่อคือมหาชน
มันไม่ได้มี
แมส
มันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ได้เพราะมันไม่ได้อะไรแต่ว่าจังหวะมันแบบ
มันสนุก
มันสนุกแล้วมันติดหูมันเป็นเหมือนเพลงที่แบบกูสร้างมาเพื่อจะให้คนน่ะเต้น
แล้วหายไป
แล้วเต้นง่าย
หายไปนานแต่ก็กลับมายัง
ยัง
ยังคงเป็น
ไม่แผ่ว
ยังคงเป็นเขาในในยุคที่ใหม่ขึ้น
ยุคแต่ก่อนเขาอยู่ วาย จี ใช่แล้วเขาก็ออกมาเปิดค่ายเอง
ซึ่ง
และเขาก็ปั้นหลายๆคนก็อย่าง
ฉัน love อ่าคุณน้อง
เจสซี่
เจสซี่แล้วก็
แล้วก็คนนั้นนะฮยอนเขาชื่ออะไรฮยอนอาก็คือ
ฮยอนอา ซึ่งเวียด
เวียดทั้งค่ายเป็นแบบว่า
อยาก อยากทำอะไรทำ
เป็นเล่นแบบตีเวียดเลยอ่ะแบบว่ากูแบบเนี่ยทางค่ายจะเป็นสไตล์แบบเนี้ยเพลงมันจะแบบว่างงงฟังเขาได้จะงงงฟังไปฟังมาโอ้โดนกล่อม
ใช่ ติด ใช่
อีอันเนี้ยอีเพลงเนี้ยติดแบบโดนกล่อมจริงนะเลื่อน TikTok ก็คือกูหยุดไม่ได้กูแบบ
that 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 เราเราเราฉันน่ะเคยเห็นแบบเจสซี่ฉันน่ะก็ติดตามเจสซี่ฉันชอบใช่ไหมการแบบอยู่ในค่ายเขาคือเขาเขาคุยกันแบบ
เขาจะคุยภาษาเธอว่าคุยภาษาเกาหลีหรือภาษาหรือว่าเป็นภาษา
อยากได้อะไรก็บอก กระตนนันนุนนุนนันนาเลยเขาทำอย่างนี้
เธอว่าคนในค่ายเขาคุยภาษาอะไรกันมันขนาดเป็นเพลงยังไม่ไม่รู้ภาษาอะไรเลยอ่ะแล้วแบบเอ็มวง เอ็ม วี ก็คือ
เออว่ะคุณในค่ายคุยกันไงวะสมมติประชุมอ่ะสมมติสามคนนี้ประชุมกันใช่ไหมอ่าฮยอนอาก็จะแบบ
เห็นไหมมึง กูว่าต้องมีล่าม
เวียดเวียดจะเป็นแบบ I'm not cool อย่างงี้
เจสซี่ก็จะแบบว่าเจหน่อย
เจสซี่ก็ กระตนนันนุนนุนนันนาไง
นี่ก็ไม่
อันนี้ก็คือแต่ฉันชอบอ่ะโท
งงมึงกูว่าทักษะ ดีมันดี เอ็มวี
แล้วแล้วนอกเหนือจากอันเนี้ยเขายังมีไปเหมือนที่เห็นเห็นคืออีกสองเพลงยังไป collab กับ
หรอ
ซุปตาของเกาหลีเหมือนกัน
โอ้ยแต่วันนี้ร้อยล้านวิวแล้วนะ
ใช่
กี่วันมาปล่อยนี่ก็ไม่ได้ดู
อาทิตย์หนึ่งเจ็ดวัน
ไม่และประเด็นน่ะคือชูก้าฉันน่ะเพิ่งเคยฟังเสียงนางแรปยาวๆครั้งอันเนี้ยครั้งแรกเพราะว่าฉันน่ะมาโดน บี ที เอส ตกก็ก็ในยุคที่นางไปตีอินเตอร์แล้วอะ
อืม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 
พอพอไปตีอินเตอร์มันก็จะแบ่งสัดส่วนกันแบบว่าคนได้ร้องคนละนิดคนละหน่อยคนละนิดแต่สมัยที่เป็นเกาหลีอะฉันฉันไม่ได้
เออ
detail ฟังเพลงนางเยอะก็เลยไม่ได้เคยฟังเนื้อเสียงตอนนางแรปแต่พอมาฟังอันเนี้ยขึ้นนางแรปดีนะหมายถึงว่าเสียงเสียงนางแบบ
ใช่ แล้วนางโปรโปรดิววันนี้ด้วยไงคือมีความสาแบบยิมากกว่า
เสียงหล่ออะ เออเออเออ คุณผู้ชมอันนี้ไม่รู้เข้าใจผิดหรือเปล่านะเหมือนเคยอ่านมาว่าเยชูก้าเนี่ยเป็นตัวแบบตัวแต่งเพลงตัวอะไรของวง
มากกว่า ให้กับวงเหรอ
ด้วยหรือเปล่าเป็นตัวแบบเป็นตัวแต่งเพลงเก่งอ่ะ
แต่ว่าอ่าที่รู้มีคุณ อาร์ เอ็ม ที่เป็นพี่ใหญ่อ่ะ
เออ
อันนั้นอันนั้นก็เก่งเอาจริงๆเพราะว่าเป็นเป็นคนที่มีความสามารถกันเออ
อืม
หลายๆหลายๆวงก็จะเป็นอย่างนี้เนาะในยุคเนี้ยคือมันมันมันไม่ใช่แค่แบบ
ใช่มันจะต้องมี มันไม่ใช่แค่รอคนอื่นป้อนเพลงอ่ะ
เออฉันเดบิวต์ขึ้นมาฉันจะทำเองได้เลยแล้วมันปัง
เหมือนยายนี่ไงวง G I-DLE อ่ะมึงแต่งเพลงได้ทั้งวง
หรอ หรอ Stray Kids ก็ทำได้
ไม่ต้องมีรอมี produce ไว้แค่แบบตบตบให้อยู่ในรูในทางแต่ว่าทุกคนแม็กทุกคนคือกูกูแต่งได้
แต่ว่าเสนอเขียนมาเลย หรือว่าพวกเราต้องแต่งเพลงโฮไหมมึง
เราไม่ต้องแต่งเพลงค่ะ
เราทำไงฮะ
แต่งหญิงให้รอดก่อนค่ะตอนนี้แต่งหญิงให้คนปรบมือให้ได้ก่อน
ฉันว่าเธอเนียนกว่าฉันเพราะว่าฉันอ่ะฉันตัวผอมใช่ไหมฉันจะเห็นกระดูกเยอะแต่ว่าเธอพอแต่งปุ๊บมันจะเหมือนแบบผู้หญิงอวบแล้วรักใช่
เพราะว่า จริงเหรอใช่เพราะว่ากระเทยอ้วนแต่แต่งหญิงเนียนเพราะว่ามันไม่ต้อง
มันจะหญิงเนียน ผิวพรรณ
ที่แบบเนื้อเนื้อหนังมันจะเหมือนผู้หญิงอวบเฉย น่ารักน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักฉันชอบอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวสักพักกูก็โดนตอนเนี้ยกู บี ที เอส อะกูโดน ยายพี่จินตก
ฉันยังโดนพี่จินตกอยู่
แบบ หัวปักหัวปั๊มพี่จินเนี่ย
ฉันโดนจีมินด้วยใน TikTok ฉันมีแต่จีมิน
แต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวก่อนนะเราจะไล่ทีละคนแล้วเหมือนเหมือน บี ที เอส ตามฆ่ากระเทยทีละคนอะยิงแบบ
ค่อยๆเก็บเพราะว่า
ปังปังปัง
ใช่พอแบบกระเทยมันมารู้ตอนว่าเป็น บี ที เอส แล้วไง
เออ
กระเทยมันก็จะแบบคือดูองค์รวมคือเขาไปไหนเขาก็ไปด้วยกันใช่ไหมเพลงเวลาเราฟังเราก็
เออ
เราก็ไม่รู้เอาจริงๆก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆใครร้องท่อนไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าเพลงมันเพราะ
จริง
แต่ว่าตอนนี้ค่ะ
ไหนขอดูนี่ไงมีอันนี้ด้วยเซเลบ
นี่เซเลบ
อันนี้ที่เธอบอกเป็นมิสเอเก่าปะ
ฉันรู้สึกว่าเขาคือซูจีใช่ไหมเธอลองเปิดเปิดดูให้หน่อยอ่ะเดี๋ยวฉันขอหาข้อมูลเบา
ใช่ปะ เธอ ขอฟังหน่อยสิ
ๆไซ ไซเซเลบ
ก็มันเป็นภาษาเกาหลีอะอ่านไม่ออกอะเดี๋ยวขอไปเรียนภาษาเกาหลีก่อนแล้วกัน
ไซเซเลบ เพลง
อีสัตว์ชาวบ้านมาก search อ่ะอย่าให้คุณมิว search
ใช่เขาคือซูจีค่ะ
ซูจีเหรอมิสเอเก่าใช่ไหมเออเออแต่หน้าคุณเขามีเขาอยู่
มิสเอเก่า ก็เขาคือนางเอกเรื่องนี้ไงเธอ วากาบอนไง
ฉันไม่ดูวากาบอลเนี่ยสิ
เดี๋ยวฉันขอหาข้อมูลเขาจริงๆแต่ว่าใช่เขาเขาเขาเป็นซุปตาเกาหลีเขามีข่าวมากมายเธอแบส แพซูจี
ฉันชอบคนที่เธอบอกเขาเป็นซุปตาเกาหลีนะชาวบ้านที่ไหน
ใช่ไหมเขาเป็นซุปตาเกาหลีเขาคือสตาร์ทอัพไงเธอ
กว้างมาก อ๋อเหรอ
เขาคือจุกเนี่ยเขาคือวากาบอลเขาคือสตาร์ทอัพเขาคือเขาคือ
เขาคือสตาร์นางเอกเหรอ บ้าใช่เหรอ
อ้าวแล้วงั้นก็
เขาคือนางเอกสตาร์ทอัพเหรอ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
บ้าจริงเดี๋ยวมั่วนะ
เดี๋ยวขอดูอันนี้อันนี้เชื่อถือได้อันนี้วิกิแป๊บนึงนะ
เออ ไหนขอดูหน้าดิ
นี่ไง ก็ซูจีเนี่ยแหละ
ก็นางเอกสตาร์ทอัพนี่
อ่ะแล้วก็ใช่ไง
เอาเหรอฉันชอบมากเลยนะ
ดูจนจบไปสองปีแล้วเธอไม่รู้หรอ
เขาเป็นนักร้องมึงเนี่ยข้อเสียกูคือกูอะชอบดูซีรีส์เกาหลีแล้ว
จำหน้า
จำหน้าใครไม่ได้เอ้ยจำหน้าได้แต่ว่าไม่ไม่เคยก็ดูโฟกัสที่ละครเนี่ยก็เลยไม่ได้ตามหาว่า
นี่ไง วากาบอลนี่ไงสตาร์ทอัพแล้วก็ While You Were Sleeping ไง
ว้า
ว้ายเขาเล่นทุกเรื่องเห็นไหมฉันบอกแล้วเขาเป็นซุปตาเกาหลีจริงๆใช่แล้วเขาคือมิสเอด้วยมิสเอแต่ก่อนคือเยี่ยวแตก
ย เขา เขาเป็นนางเอกสตาร์ทอัพจริงเหรอ เธอ สตาร์ สตาร์ทอัพฉันชอบมากฉันก็แต่ว่าฉันฉันชอบที่ละครแล้วก็คนไงฉันเลยไม่ได้ไปตามหา background ของนักแสดงแต่ละคนว่าเขาเป็นอะไรมาก่อนแต่อะอย่างพระเอกอะคุณรู้ก็คือ
เขาคือเขา
ได้ก็คือพี่โตโน่เวอร์ชันเกาหลี
มันได้อยู่แล้วพระเอกเธอ
โอ้ยโอ้ยเนี่ยขอดูหน่อยสิขอดูหน่อยสิ
หรือว่าตลอดทั้งเรื่องเธอไม่ได้ดูหน้านางเอกเลยเหรอ
ก็ก็ไม่ได้ดูดูพระเอกอะ
เอ้ยสัส
แต่แต่ฉันชอบนะไหนไหนขอดูหน่อยดิ
เห็นไหมมามามา
ตายแล้วเธอร้องเพลงได้เหรอ
เขาเป็นนักร้องเก่าค่ะเธอ
เธอจะบ้าเหรอเธอไปร้องเพลงได้ตอนไหนฉันก็ไม่รู้ฉันขอโทษนะไหนไหนขอดูหน่อยสิ
มิสเอมิสใจ
Popular, be my formula, may I call you a celeb?
เออเออเออ
Popular, be my formula, may I call you a
เกลียดท่าเนี้ย
น่ะเห็นไหม
เห็นไหมเป็นอะไรเลิศ
ไม่ปกติเลย
สวยแค่ไหนก็ต้องเต้น
พี่สรยุทธ์เมื่อกี้ เออว่ะอีดอก
ป้าสวัสดีตาหนึ่งเลิศไหมเลิศ
เอานางเอกมาเต้นอะไรเนี่ย
เลิศ
ใช่เหรอหน้าเปลี่ยนไปเหรอ
ก็ฉันอ่านอยู่นี่ไง
เออแต่
เขาคือวากาบอลในใจฉัน เห็นป้าดูว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยนึกออกมา
<laughs>
อ่ะแต่เรื่องเต้นเนี่ยอ่ะนางเอกจริงแต่ว่านางเป็นเกิร์ลกรุ๊ปมาก่อนก็ต้องยอม
เออแต่เพลงน่ารักนะ อีดอกเอานางเอกมาเต้นอะไรเนี่ย
ได้ได้
เออเออใช่จริงด้วย
นะเห็นไหม
ไม่ได้ร้องหรอหรือว่า
ไม่เออไม่ได้ลองไหมนะหรือว่าเอามาเป็นนางเอก
หรือเป็นแค่นางเอกเหรอ พี่ยุทธพี่ยุทธกับน้องไบร์ท
น้องไบร์ท
<laughs> เออรู้แล้วเหมือนอะไร
พี่อยู่กับน้องไบร์ทเหรอ
พี่สรยุทธกับน้องไบร์ท <laughs> เพลงนางน่ารักดีนะ
เออ
โอ้
กี่ฉากอะกี่เมืองอะ
ไลติ้งสวยชิบหาย
จริง
เออ
กูว่ามาเต้นแหละ
กูก็ว่ามาเต้นเหมือนกัน มาเต้นกับมาลิปซิงค์
แต่เต้นตายเหมือนเต้นแบบเต้นคือต้องซ้อมเต้นเลยอะ
เต้นตายเหมือนกัน เออ
แต่ inner นางเลิศนะยายผู้หญิงอะนางเลิศคือยังสวยอยู่แหละแต่กูไป
เออ แต่กูไปได้มาเออมาเออ
เออดูดิดูดิเออเออ
อีดอกกระดูกหักกันอะ วายตายแล้วมันคือสตาร์ทอัพจริงด้วย
เขาคือสตาร์ทอัพไง พอ
นำจูยอฉันคิดถึงนำจูยออีกแล้ว
อย่าสิพอเธอเชื่อว่าเป็นเขาปุ๊บหน้ามันเหมือนเลย
นะมันเหมือนเลยใช่มันคือสตาร์ทอัพเลย
เมืองของไซเหรอมีแต่หน้าไซเต็มไปหมดเลย
อีเดออีเดออีเดอ หืม เอ็ม วี สวยอ่ะ
เออ
<laughs> มึงเต้นตายอยู่นะ
เต้น
เดียวแหละที่ให้ที่ให้เขาแค่เต้นน่ะ
จริงเอางี้เต้นเยอะกว่านักร้อง น่ารักไหมน่ารัก
ว้ายเขาคือสตาร์ทอัพ พอฉันรู้ว่าเขาคือสตาร์ทอัพฉัน joy เลยอุ้ยกลับไปฉันคิดไม่ใช่ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะคิดถึงนำนำจูยอกเพิ่งอกหักจากจากยี่สิบเอ็ดยี่สิบห้ามาอยู่แล้วมันยังสะเทือนอยู่ในใจแล้วตอนเนี้ยมันยัง
เขาคือแบซูซี
move on ไม่ได้แต่พอมาเห็นอันนี้อีกรอบแบบมันเลยทำให้ฉันน่ะนึกถึงสตาร์ทอัพที่มัน happy ending แล้วฉันบอกเออโอเคแล้ว
คิดถึงเขาคือเขาคือสาว เจ วาย พี เก่า
อ่า
Miss A คือ เจ วาย พี เธอเขามีเปาเขาคือ
เฮ้ย กูไปอยู่ไหนมาวะ
ที่แบบ เขารู้จักกันหมดมึงเขาหยุดร้องเพลงแล้วค่ะเขาไปเล่นหนังเลยทั้งนั้น
มึงกูดูสตาร์ทอัพแบบดูแบบใจจดใจจ่อมากเลยนะ
อ่ะเนี่ยมึงมึงมึงลองดูอันนี้คือเขาจริงๆอายุยังไม่เยอะด้วยซ้ำเท่าเราเลย
ใช่เนี่ยคือชุดเขาในส เกิดปีห้าสามหรออ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> อุ้ยอายุเท่าฉันเลยอายุเกิดสามเจ็ด
ใช่ก็เท่าฉันไง
อุ้ยเกิดควังจูด้วยควังจูนี้มันอยู่ในเรื่อง Youth of May มันเป็นแบบเรื่อง
ไม่กวางจูมันเป็น
กูเลือกซีรีส์ไปเรื่อยแล้วมึง เออว่ามิสเอจริงด้วย
เห็นไหม มิสเอมิสเอแต่ก่อนคือเยี่ยวแตกเธอ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเออแต่มิสเอรู้จัก
เยี่ยวแตกเลย
แต่ก็อย่างที่บอกไงกูไม่ได้จำหน้าได้ทุกคนถ้าไม่ใช่ผู้ชายอ่ะ
กูเชื่อ
อะไรวง ทู พี เอ็ม คืออะไรอ๋อนักแสดงรับเชิญ
ไม่ก็ เออ เจ วาย พี สาว เจ วาย พี ไงเห็นแม่น้องออกไม่รู้เรื่อง
ดีเลิศเลิศพี่สรยุทธ์ทำดีเอาน้องใบมาเต้นแล้วก็
เอาลงไปมา
ไอเอวีได้ได้เป็นพี่โต
ได้
ได้
แล้วแต่งตัวสูท
พี่โตน้องไบร์ทได้เลย
จริงๆมีเพลงหนึ่งจะทำไหมล่ะ
อีกเพลงหนึ่งใคร
ฮาวาซา
อ่ามาไหนๆก็ได้ไหนแล้ว
ใช่ไหมออกเสียงถูกไหม
ไหนดูหน่อยสิ
แป๊บนึงนะ
อุดหนุนธุรกิจพ่อหน่อยเพราะว่าฉันน่ะ
ใช่
love ค่ายพ่อมากมันเวียดดีฉันชอบ
ฮาวาซามาจากมามามูใช่ไหมหรือฮาวาซาคือฮาวาซา
เนี่ยฉันน่ะนะ อยากให้ ตอนที่ เขาออกจาก J เออ วาย จี ใช่ไหมแล้ว ซี แอล ก็ออก
อืม
ใครก็ออกตอนแรกอะฉันน่ะแอบคิดไปเองว่าฉันน่ะอยากให้แบบว่าวิถ้า ซี แอล มาอยู่ค่ายเนี้ยเลิศ
มันจะเยี่ยวมันจะเฟียดกี
มันจะเยี่ยวนะ หรือ อนาคต ถ้าลิซ่าหมด
มาอยู่นี่เหรอ
ไปอยู่นี่นะมึงแล้วปั้นให้แบบเป็นเยี่ยวอย่างนี้นะมึงเยี่ยวแตกนะ
เยี่ยว
มานะฮาวาซาหน่อย
นี่ ฮาวาซาคือ
นาวเพลงนาว อ้าวทำไมเป็นอันเนี้ย
ไม่
มันเป็น perform วิดีโอเหรอ
ยังไม่มาเหรอ ฉันไปดูอะไรมาล่ะ
หรือว่าอันนี้มันมี
ถ้ายังไม่ใช่ Official อาจจะยังไม่นี่ไง อ๋อมันเป็น perform
อ๋อเป็น perform วิดีโอเหรอ มันไม่มี เอ็ม วีหรอก
งานแล้วรอไหม
เรารอ เอ็ม วี ที่กลัว
เออแต่ฮาวาซาคือมามามูมามามูคือเลิศอีกแล้ว เอางี้
อ่ะเดี๋ยวดูดูกรุบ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 จิบจิบ
จะมาไก่ไก่กากาได้ไงเพราะไซต้องไปเอาระดับอันนี้อยู่แล้วใครก็อยากทำ
comeback ที่เรา comeback ทั้งที่ไปเอาแต่ตัว top มาทั้งนั้นเลยพี่ยุทธเอ้ย
ใช่ไง มามามูนี่คือร้องเวลาเขาแนะนำตัวนะมึงนึกว่าโอเปร่าประสานเสียง
จริงเหรอ
อู้ยิ่งวงอื่นจะเป็นอย่างนี้สมมติวง A ใช่ไหมวง A B C ใช่ไหม
อ่า
พูดได้ว่า A B C อย่างนี้ไม่คือแบบ
เออ
A B C อย่างเงี้ยสิโคนมึงเลิศมากกูชอบกูดูหลายรอบ
เนี่ยขออ่ะขอดูกรุบกรุบนี้ เอ้ยชนทำไมชนทำไม
นี่เหรอ เฮ้ย
เออปัดปล่อยผมหน่อยโทรแจ้งตำรวจเลย
นี่ รีพาย
โอ้ย อ๋อไม่ใช่นึกว่านึกว่าเกรย์
มึงเพลงแบบย้อนยุคสุดๆได้ดิแม่
มึง มึง back up ได้นะไอ้ชุดน้ำตาลนะ โอ้ยเพลงแบบว่ารีพาย
รีพายเลย
เออแบ็คโอแดนเซอร์
อืม
ได้นะตัวหน้าน่ะอืมเอวเอว
เป็นสเกล TikTok เหรอ
มึงพ่อเอวพ่อ ตอนนี้ฉันหลุดโฟกัส
เฮ้ย เห็นไหมเห็นปะเห็นปะ นี่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปนะที่ทำแบบเนี้ย
หรอ
เหมือนเอาดีว่ามารวมกันอะ
เออ
เฮ้
เออเออแต่ฉันคุ้นคุ้นหน้านางนะ
นั่นเป็นผิวสีนิดนึงใช่ไหมทุกคน
ฉันคุ้นหน้านางนะ
ชอบมีคน
เออเอวเอวไปดิ
ชอบมีคนว่านางไม่สวยแต่ว่าฉันว่านาง นางสวยนางเก่งด้วย
อืมแต่กลัวไม่สวยกับนางอีก
ใช่ค่ะอันนี้ก็ว่าได้
เออฉันชอบนะเพลง
อยากดูรีพายอ่ะเธอ
จริง โอ้
โอ้ อันนี้นอนหรือนั่งหรือพิง
เออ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 ไปเลยพี่
ไปได้เฮดาไปได้เฮดาเฮอะ
ไปเลยพี่สาวไป
ไปโอ้ตกตกไปเออ
ปึ๊บเออ เหมือนเชียร์มวยเลย มาเกี้ยวพาราสีกันเลยอย่ายอมไปเออ
ไป อืม
เออเออแต่เพลงย้อนยุคหน่อย
ใช่ไหม เป็นความตั้งใจแหละ
อาจจะถ่าย เอ็ม วี กันอยู่แต่ยังตัดไม่เสร็จก็เลยเอาอันนี้ว่า
กลับอันนี้เหรอ ลงก่อนเลยเหรอ
ลงก่อน
แต่จริงไหม ฉันเห็น trailer ฉันเห็นตัว teaser อะของเพลงเมื่อกี้เพลงเซเลบอะ
อ่า
เกือบเดือน
กว่าจะปล่อย
กูก็ตามทุกวันตามทุกวันตามทุกวัน
อ๋อ อันนี้เป็นพี่ยุทธกับใครดี
เป็นพี่หยุดกับน้องคุณนี่คุณหมวยอริสรากำธรเจริญ
ใครอ่ะ
ก็
มวยไหนอะไม่รู้จักอ่ะ
ก็ที่เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์อะแม่ คุณพีทกิติกาไหม
เออ
คุณไก่ภาสิทธิ์
อืม คุณไก่พาสิทธิ์ เธอฉันชอบ backup ไอ้สูตรน้ำตาลนะฉันหลุดโฟกัสละ
เห็นไหมเธอไม่สนใจแล้วว่า
ฉันชอบฉันโดนเอวมันสะกดเมื่อกี้
เอมันเดาะหน้าเธอเหรอ ฉันชอบทุกคนแหละ ชุดก็ย้อนยุคไปด้วยไหม
ย้อนยุคเออแต่
ไป
เออ
ไป ลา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  ไฟจอง
เอา
ไม่เอา คุยกันหรอคุยยังไงหันมาคุยกันไหมหรือว่าแค่เหรอ
ไม่ เลิศเป็นการ comeback ที่ ไม่ผิดหวังไม่หลุด character
ใช่ ใช่
จะกี่ภพกี่ชาติกี่ปีฉันก็ยังจะเป็นอย่างนี้
ฉันจะทำเพลงง่ายๆที่ทุกคนเต้นได้ไหมฉันเต้น ฉัน love พ่อ
พี่ยุทธดีมากเลยอะ
พี่เห็นมึง เหมือนเหมือนมึงอยู่นะ
เนี่ย <laughs> สัตว์
มองไปมองมา
เหมือนกูในเนี่ย
ถ้ามึงมึงไม่ค่อยมึงไม่ค่อยเซ็ตผมแต่ถ้ามึงเซ็ตผมคือมึง
ถ้ากู ถ้ากูอายุประมาณสี่สิบกูน่าจะทรงเนี้ยเลยแหละถ้ายังไม่ผอมนะ
เลย เสียเลย
ถ้ายังไม่ผอมนะ
แต่ยังเป็นอย่างนี้เลยก็เลยก็คิดว่าไม่น่ามันน่าผอมเลยอะ
นี่คือกู ดี ไม่น่าผอมแล้ว ดีดีดีเนี่ย ว าย จี เธออะชอบปล่อยอะไรแบบเนี้ยหลุดออกมา
ใช่
เธอเนี่ยนะเห็นไหมบอกแล้วอย่าปล่อยให้พ่อหลุดมือ
พ่อก็คือมาสร้าง
พ่อก็ พ่อก็คือมาสร้างตำนานอีกเรื่อยๆระดับโลกมันมันก็อย่างที่บอกเขาคือคนบุกเบิกในการตีตลาดแบบ
จริงใครจะไม่รู้จักมันระดับโลกแล้วนะพ่อช่วงนั้นอะ
ไปรายการแบบ รายการทีวีโชว์ของแบบอเมริกานู่นนี่นั่น
เขาไปเดินพรมงานอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว
เขา
เอ่อวงไหนนะ วงไหนที่มันเป็นผู้ชายหล่อๆหลายๆคนก็หัวทองเลยอ่ะมันมันมันมียุคหนึ่งยุคใกล้ๆเขา
One Direction ใช่ไหม
เต้น
เออหรอ
เหมือนใช่เพราะว่าเหมือนเหมือนเขาว่าเดินไปแล้วแล้วก็เหมือนอ่ามันเป็นงานเดียวกันพวกนี้มันก็จะประมาณนี้เพราะว่าเพลงมันเขาจะเปิดไงมึงวันเดอร์เลชั่นก็เต้นค่ะ
ก็บอกแล้วมันเขาคือยุคบุกเบิกในการตีตลาดฝั่งนู้นแล้วแบบ เหมือนฉันเคยดูแบบ เหมือนนางไปขึ้นทัวร์หรือขึ้นอะไรไม่รู้อะที่เหมือนต่างประเทศแล้วแบบโอ้โห
คน
คือ
แล้วแล้วคอนเสิร์ตแต่ละครั้งของนางอะ backup dancer นางจัดเต็มใช่ไหมไฟแสงสีเสียงบางทีเล่นอ่ะบางทีไปออกงานโชว์เล่นแค่สักสองสามเพลงอะไรเงี้ยช่วงกังนำอะ
อืม
โอปปะกังนำสไตล์คือเปลี่ยนโชว์ไปเรื่อยๆแต่ว่าแสงสีเสียงต้องมา
นี่ไงจริงด้วยสตาร์ทอัพขึ้นโชว์มาเลยเมื่อเช้าเมื่อเช้านี่อาทิตย์เนี้ยพูดเลยนะไม่ได้ตอแหลนี่มันขึ้นเพลงนี้ฉันเลยฉันฟังเพลงเพลงเนี้ยของ Red Velvet อะเพลงของสตาร์ทอัพอะทุกวันเลย
อืม อืม
สลับฟังสลับกับยี่สิบเอ็ดยี่สิบห้าเพราะว่า
สองเพลงเหรอฟังแค่สองเพลง
สองสองสองเพลงไม่ฟังเพลงอื่น
แบ็คพิงไม่ฟังแบ็คพิงไม่มีอะไรฟังกันเนาะตอนนี้
แบ็คพิง
ถอดใจละ
กูไม่รู้กูจะตายก่อน แบ็คพิง comeback หรือเปล่าเนี่ยกูถอดเริ่มถอดใจละ
คือไปฟังวงอื่นมาหมดแล้วเนี่ย
กูแบบว่าลืมหน้าลืมตาลูกลูกสาวกูหมดแล้วลูกสาวกูกลับมาอีกทีเต้นแล้วก็ดูกก๊อกแล้วมั้งแก่กันหมดแล้ว
บ้านแตกบ้านแตกตอนแรกขาดแล้วลูกสาวอะ
กูแบบว่าเออเอาเหอะลูกสาวไปเดินแบบก่อนลูกเก็บเงินเก็บทองก่อน
เก็บคนนึงก็ไปเดินแบบเหรออีกคนนึงไปเล่นละครเลย
ไปเดิน ไปเดินแบบไปเล่นละคร อีกคนนึงชอบไปอเมริกาอเมริกาอยู่ปากซอยครับ
ชอบไปอเมริกา โอเค
ซื้อบ้านอยู่อเมริกาก็บินไปบินมานู่นนี่
บินมาบินไปบินมาบินไป
บินมานี่วันหนึ่ง
อเมริกาสองวัน
บินมองเอองง โอเค อ่ะนั่นแหละค่ะก็ ดีฝากไว้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะเรากลับมาแล้วช่วงนี้
งานเยอะแต่ก็เคลียร์อยู่
งานเยอะก็ ไม่ไม่เลยไม่ได้ค่อยทำ reaction อะไรที่ real time หน่อยหนึ่งแต่ก่อนจะแบบ คลิปลงปุ๊บเราต้อง react มันเลยเดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้วค่ะคุณผู้ชมงานเยอะ
ไม่ไหว วันอาทิตย์หนึ่งวันทำงานมีห้าวันใช่ไหมคะเราต้องออก
ทำงานไปแล้วแปดวันค่ะ
ใช่ค่ะออกไปข้างนอกทั้งหมดแปดวันนะคะแล้วก็ฝากอีกนิดนึงรายการเหลือขอที่เราสองคนได้มีโอนะคะกาดนะคะเป็นรายการของแบบว่า เด็กๆออฟฟิศนางแมวป่านี่แหละแต่ไปอยู่ในช่องใหญ่ในช่องช่องนางแมวป่าไปดูหน่อยเร็วเดี๋ยวเขาปลดแล้วนะมันไม่มีคนดู
จริงเดี๋ยวเขาปลดไปดูเลยนะคะว่า
นะคะ
วันนี้กดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะคะบริษัทนางแมวป่านะคะ
คุณ และฉากของรายการพีกระเบานะคะ
พีคอาบาวให้ภาพเล่าเรื่องนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ